ที่สุดของหัวใจ
ในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาถวายงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็งานที่มีความสำคัญนะครับพระองค์ทรงมีพระเมตตาเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับได้ดูแลเอาใจใส่ความทุกข์สุขของข้าราชบริพารที่ถวายงาน ครั้งหนึ่งซึ่งมีข้าราชบริพารในคณะทำงานของพวกเราเนี่ยนะครับได้ตามเสด็จอยู่ก็ถูกแมลงกัดที่ มือปรากฏว่าตอนขากลับเนี่ยพอกลับมาที่รถแล้วก็ถามหาคนที่ถูกแมลงกัด พอหาตัวได้แล้ว ปรากฏว่าท่านเอาขี้ผึ้ง สำหรับทากันแมลงกัดต่อยเนี่ยครับป้ายนิ้วพระหัตถ์มานะครับแล้วก็มาทาด้วยพระองค์เองเลยทำให้คนคนนั้นก็ตกตะลึงเพราะไม่นึกว่าจะได้รับพระเมตตาถึงขนาดนั้นและได้ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกระจัดทุกข์อันนั้นโดยไม่ได้นึกถึงเพราะความเหนื่อยยากหรือพระวรกายเลยแม้แต่น้อย